ມີໃຜແດ່ເຈັບໃຈຄືຂ້ອຍ? ຕົວເອງເປັນຄົນລາວ ແຕ່ບໍ່ຊ່ວຍເຫຼືອປະເທດຊາດລາວ, ບໍ່ຊ່ວຍເຫຼືອປະຊາຊົນລາວ, ກົງກັນຂ້າມໄປຊ່ວຍເຫຼືອປະເທດໄທ, ໄປຊ່ວຍເຫຼືອປະຊາຊົນໄທ. ຫຼາຍຄົນຄືຊິເຫັນໃນຕິກຕັອກເນາະ, ຄົນກໍຈົບເຈືອຢູ່ເດ້, ກໍເປັນຄົນແບບຫຼໍ່ເຫຼົາຢູ່ ແຕ່
ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ທັກທາຍ FC ພີ່ນ້ອງສອງຝັ່ງໂຂງທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ ຢູ່ກັບຜົມເທບໂຢຄັບພີ່ນ້ອງ ນະ ປະເທດແຄນາດາຄັບ. ຕອນນີ້ເວລາ 4 ໂມງເຢັນ. ທັກທາຍພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ລວມທັງ FC ພີ່ນ້ອງໄທລາວທີ່ຕິດຕາມຢູ່ທົ່ວໂລກ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຢູໂຣບ ແລະກະອາເມລິກາ. ກ່ອນອື່ນຄັບພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ຄອມເມັນເຂົ້າມາຄັບພີ່ນ້ອງ ທາງຊ່ອງຢູທູບ ວິຖີຄົນສອງຝັ່ງໂຂງ ຊິໄດ້ບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆນະຄັບ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງ ທີ່ກຳລັງເປັນປະເດັນກໍຄື ອິນຟລູເອນເຊີຂອງລາວ ຫຼືວ່າເນັດໄອດອລຂອງລາວເນຍ พ่อค้าออนไลน์ คนที่ประสบผลสำเร็จ แล้วก็มีฐานเสียง FC ในประเทศไทยติดตามจำนวนมาก แล้วก็ใน สปป. ลาว เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีผู้ติดตาม 4 ล้านกว่าคนทางเพจ แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วก็มีคนลาวนี่แหละครับผม คนลาวคนนี้เฮ็ดคลิปวิดีโอนะครับ ทำคลิปวิดีโอออกมาโจมตี บอกว่ารู้สึกเจ็บใจ หน้าตาก็ดี การศึกษาก็มีนะครับ แต่เอาเงินเนี่ยมาแจกให้กับคนไทย มาช่วยเหลือตั้งแต่คนไทย ไม่เคยช่วยเหลือคนลาวนะครับ อันนี้คือตามคลิปที่เขาออกมาพูดนะ เดี๋ยวไปดูคลิปว่าหนุ่มวินทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับ
ทอง 1,100 บาท เพชร 1,100 บาท มอเตอร์ไซค์ 11,100 บาท ของใช้ในบ้าน อุปกรณ์เครื่องครัว อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ความสวยความงาม จัดหนักจัดเต็ม โค้งสุดท้าย ติ๊กต็อกจัดให้ ลดแรงที่สุดแห่งปี 10 11 นี้ เจอกันในไลฟ์สด เปิดการแจ้งเตือนไว้ กดแชร์ออกไป กดติดตามไว้ครับ เจอกัน น้องได้ทิปเยอะสุดประมาณเท่าไหร่
ทิปเยอะสุดของหนูประมาณ 500-600
500-600 น้องได้กดติดตามพี่ในติ๊กต็อกไหมครับ
ติดตามค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ่นค่ะ
เงินสด 10,000 บาท กับของในกล่องปริศนา น้องเลือกอันไหนครับ
หนูเลือกกล่องค่ะ
แน่ใจไหมครับ
แน่ใจค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
1000% ค่ะ
เปิดเลยไหม
เปิดเลยค่ะ
พี่เปิดแล้วนะ ค่ะ โอเค เงินสด 100,000 บาทครับ
จริงเหรอคะ
จริง อ่ะ เอาเลย โอเค
พี่ อันนี้ให้จริงเหรอคะ
ฮะ
ให้จริงเหรอ
ให้จริงๆ ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
มันตื้นตันอยู่ข้างใน เราไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
พี่ให้น้ำหอมตัวนี้ด้วย น้ำหอมวินพาร์ทจากฝรั่งเศสครับ โชคดีนะครับน้อง
ไม่ให้หนูจริงเหรอ
จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น
กดติดตามพี่วินไว้
ดีครับ ผมรบกวนเวลานิดนึงได้ไหมครับ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออีทครับ
ปกติพี่ขายอะไรครับ
ขายน้ำอ้อยครับผม
ระหว่างกล่องปริศนากับของที่พี่อยากได้ที่สุด พี่เลือกอันไหนครับ
เลือกของที่อยากได้ครับ
พี่อยากได้อะไรครับ
อยากได้เงินดีครับ ลงทุนต่อยอดค้าขายครับ
อยากได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อยากได้สัก 4-5,000 เลยครับ
เอาไปเลยครับ 10,000
โอ้ย จริงไหมเนี่ย อะไรจะง่ายกว่านี้
ฮะ
อะไร โอ้ งงเลย อะไรจะง่ายกว่านี้
ไม่เป็นไร เอาให้จริงๆ
ชีวิตคุณทำไมง่ายอย่างนี้เลย
ผมก็ไม่ได้ง่ายหรอกพี่ แต่ว่าผมทำงานหนักมาก วันไหนที่ผมพอมีอ่ะ ผมก็อยากแบ่งปันนะ คนดูมีรอยยิ้ม พี่มีรอยยิ้ม ผมก็ดีใจแล้ว <laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ย ตื้นตันใจ โอ้ย โชคดีเลยมาเจอคนเนี้ย กดติดตามพี่วินไว้นะครับ
ดีครับ พี่รู้ตัวไหมครับว่าพี่คือผู้โชคดี
รู้ตัวครับผม
พี่ได้กดติดตามผมใน TikTok หรือเปล่าครับ
ได้ติดตาม พี่ก็ดีใจมากแล้วเพิ่งได้ซื้อของไปด้วย
ณ ตอนนี้พี่อยากได้อะไรมากที่สุดครับ
แน่นอนอยู่แล้ว iPhone 15
ไม่เปลี่ยนใจแน่ใช่ไหม
ไม่มีเปลี่ยนใจครับ
ผมไม่เปลี่ยนใจก็ไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่มีครับ ไม่มี
โอเค งั้นรอผมแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
เอาไปเลยครับพี่ iPhone 15 Pro Max ตัวล่าสุด
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยครับ ให้จริงๆนะเนี่ย ไม่ได้หลอกพี่นะ
ไม่ได้หลอกจริงๆ โอเคนะ แฮปปี้นะ แล้วผมให้ครีมกับเซรั่มหน้าใสเบลล่าแคร์ให้พี่ด้วยครับ
กดติดตามน้องวินไว้ด้วยนะครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็คือเป็นพ่อค้าออนไลน์ เป็นวัยรุ่นอายุ 20 กว่านะครับ ประสบผลสำเร็จ มีฐานเสียง FC ในประเทศไทยจำนวนมาก สินค้าที่หนุ่มวินขายทางออนไลน์นะครับ ก็มีสินค้ามาจากประเทศไทยก็จำนวนมากนำเข้ามา แล้วก็จับมือกับนักธุรกิจไทย แล้วก็รับนะครับลูกน้องคนไทยเข้ามาช่วยแพ็คของทำของขายอะไรประมาณนี้ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ในประเทศไทยจำนวนมากนะครับ ทีนี้การทำกิจกรรมของหนุ่มวินเนี่ยมันเหมือนว่าคนที่ประสบผลสำเร็จ ได้เงินจากลูกค้าจำนวนมาก โดยเฉพาะ FC ในประเทศไทย ก็คืออยากคืนกำไร เล่นกิจกรรม เล่นกงเล่นเกม เพื่อจะแจกเงินนะครับ ช่วยเหลือคนจนหรือช่วยเหลือคนที่นะครับด้อยโอกาส ก็คือให้กำลังใจคนที่ประสบผลสำเร็จเขามักจะคิดบวกไงนะครับ เขาดูคลิปหนุ่มวินเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่สบายใจ นะครับ เขาก็เลยมาตั้งคำถามว่าคนอื่นนี่เจ็บใจเหมือนเขาไหม เวลาเห็นหนุ่มวินเอาเงินไปแจกคนไทย ผมไม่รู้ว่าเขามีความคิดแบบไหนกับคนไทยนะ แต่เขารู้สึกเหมือนเขาเพิ่งมาเล่น Facebook ใหม่หรือยังไง หรือว่าไม่เคยเล่น Facebook เลย เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ หนุ่มวินช่วยเหลือคนใน สปป.ลาวนะครับ สร้างโรงเรียนให้เด็กใน สปป.ลาวจำนวนมากนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือคนจนนะครับ โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ขาดอุปกรณ์หนุ่มวินไปช่วยตลอดนะครับ ใครที่ติดตามหนุ่มวินไม่ว่า FC ในประเทศไทยหรือใน สปป.ลาว ทุกคนก็ทราบเนาะ เป็นคนที่คิดบวกช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะครับ ถ้ามุมมองในความคิดผมนะ ผมเป็นสายการเมืองวิจารณ์การเมือง ผมว่าหนุ่มวินเนี่ยช่วยเหลือคนลาวมากกว่ารัฐบาลลาวด้วยซ้ำนะครับ ไม่ว่าถนนหนทางหรือนะครับ อุปกรณ์ขาดเขินตรงไหนนะครับ ไปช่วยตลอด รัฐบาลลาวเห็นยังต้องอายเลยนะครับ หรือว่ารัฐบาลไม่มียางอายหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมมองนะ ทุกคนทั่วโลกคนลาวก็รู้จักว่าหนุ่มวินคนเนี้ยโอเค เป็นเด็กคนรุ่นใหม่นะครับ คนรุ่นใหม่ใน สปป.ลาวนะครับ น่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ บุคคลแบบนี้ที่ประสบผลสำเร็จ แล้วก็คิดบวกตลอดนะครับ แจกให้คนอื่น เวลาที่ตัวเองมีกินมีใช้เหลือใช้นะครับ ก็แจกคนอื่นนะครับ ที่สำคัญนะครับ พูดถึงว่า คือเขาจะให้ใคร มันก็เป็นสิทธิของเขา ถูกต้องไหมครับ มันเป็นเงินของเขานะครับ ทำไมเราจะต้องไปเจ็บใจไปอิจฉาเขา หรือแทนที่จะสนับสนุนเขา สิ่งที่เขาได้ไป เขาก็คืนให้กับคนใน สปป.ลาวจำนวนมาก เขาบริจาคนั่นนี่ที่ผ่านมาก็เยอะแยะมากมายนะครับ ทำไมไม่รู้จักอะไรเลยนะครับ หรือว่าไม่เคยเล่น Facebook หรือว่าบ้าน Wi-Fi ไม่มี ไม่มีเน็ตหรือยังไงไม่รู้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่สำคัญนะครับ ก่อนจบคลิป ไปดูยูทูบเบอร์ไทย หรือคนดังในประเทศไทย เข้าไปในต่างจังหวัดของลาวไปเที่ยว เอาเงินไปแจกให้คนยากคนจนใน สปป.ลาวจำนวนมาก แล้วก็ทำผ้าป่าทำกฐินไปช่วยเด็กโรงเรียนวัดใน สปป.ลาว คนไทยไปจำนวนมากนะครับ ทำไมมีอคติความคิดแบบนี้ อันนี้คือสำหรับคนนี้นะ คิดแบบเนี้ยนะครับ พ่อค้าออนไลน์ในประเทศไทย โอ้ ในประเทศลาวเนี่ย ทุกคน พ่อค้าออนไลน์นะ ถ้าไม่พึ่งลูกค้าในประเทศไทย ตาย ผมพูดเลยนะครับ ตาย และไม่แปลกนะครับ ทำไมลูกค้าในประเทศไทยจำนวนมหาศาลนะครับ ที่ซัพพอร์ตสินค้าหนุ่มวิน หรือนะครับ แม่ค้าออนไลน์ต่างๆ ใน สปป.ลาว ทำไมแม่ค้าต้องพูดภาษาไทยบ้างนั่นนี่ครับ นั่นเป็นการสื่อสารกับ FC หรือว่าลูกค้าในประเทศไทยนะครับ เลิกคิดความคิดแบบว่าพูดภาษาไทยลืมชาติ ขายชาตินะครับ คุณมีความคิดแบบนั้นนะครับ คุณจะต้องไปอยู่ในป่าแล้วนะครับ อย่าเข้ามาเล่น Facebook อย่ามาเล่น TikTok นะครับ ความคิดคุณยังล้าหลังแบบนั้นนะครับ ไปไม่รอดนะครับ สังคมทุกวันนี้ เศรษฐกิจทุกวันนี้ใน สปป.ลาว ทุกคนก็ทราบนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สบายดี